มาสื <S <S ่อข oh. mm ้ามไเนียพ yeah, no. yeah, no. ี่น้องสื่อข้ามเนียเนาะเอาจากบาทเลยเอาบาทนึงเอาลตมูนี่เอาพี่น้องสื่อให้กัว่าอาน้อลาไละยน้อยน้อยทุทุ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องห้วยเว้ยเมนี่ก็มาพบกันย่าหน่อยคือเกาพี่น้องเกาพี่น้องสวัสดีพี่น้องนี่พี่น้องมาพบพกับขอบผัวคำแสงพี่น้องเนาะนี่มากันนี่พี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องเต็มเลยพี่น้องกระคือมาเมื่อนี่พี่น้องพากันมาเมืองเนาะเขาตัวเมืองพี่น้องแล้วดำใหรดำหน้า มาเนาะวันนี้เอพี่น้องหลานมาเที่ยวนี่เดี๋ยวใส่เที่ยวาดพี่น้องไปบ่ไปซื้อินม่ใหญ่่น้อยก็สิซื้อเสื้อใหม่นย้อยงให้ซื้อยงให้ลบ่ซื้อยงให้ลค่ําเนาะโดยเออลุงสิไปซื้อเลาะซื้อเพยงเนาะแยงอันแยงกันเพิ่นสิเฮ็ดอันามกบบ่เพิ่นสิเลี้ยงกบเนาะอ้ายนั่นแหละอ้อ้กีค่ําเนาะเพิ่นสิเลี้ยงกบ เปิดเสียเอากบหน่อยมาเลี้ยงก็เลยเสียเอาแยง,งไปเสือเอาแยง,งไปอ่อมเนาะแล้วก็แล้วก็เสีซนะนะื้อสินให้แม่เนาะจะสองพื้นบ่ะพี่น,นะองเสือสินเนาะวันยี้ได้สินเนาะก็ชิไปเลาะซื้อในตลาดนี่แหละตลาดใหญ่แขวงสารวันเนาพี่น้องเนาะตลาดอันตลาดยัง่เขิดตลาดลักสองเนาะลักสองเดี๋ตลาดไงเรื่ยพี่นอ้นนอ,นนองเน,ะงนะาะอยู่แขงสารวันเนาพี่น้องเนาะเดินสิบบาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ้งพี่น้อง ไปหมดสรสีเวลาพี่น้องแยกเลยพี่น้องไปออกลงไปเบิ่งนกันเ้อะบินเลอเปิดเปิดไปยืนะก่อนล้วังโร่นะได้ลงจ้ะไปเปิดระบบประตู ล็อกบ้านนะรัดนี่น้นองตลาดใหญ่สารวันพี่น้องในร่นเที่ยวเขามาเปลี่ยนบรรยากาศนาน <c oughs> เอาปี๋ไเอาปีน้ำพนเ,น,เออนเลยเอออาหารแหละน่งเลี้ยงแล้วามาช้อปปิ้งก่อนมีเงินอยู่ช่องเสนพี่น้องมาช้อปปิ้งง <c oughs> บ <c oughs> มี่ผมจซทำนีพี่นางสิเขาไปซอปปิ้งวัดมือวัดมือวัดมือซอปปิ้งไม่ยังเหรอมีแต่ขนมอันทอดนั่นแหละบังรถเด้อบังรถเด้อว้าพี่น้องเต็มทีนี่เลยเลยเลยไปทเขาเมื่อตีเมื่อสาดไปที่เขาเมืองเมื่อตีเมื่อสาดไปที่เขาเมืองพี่น้องนี่พี่น้องตลาดใหญ่เลยพี่น้องเนาะเต้นเต้นก็ นี่ก็จุงหลวงเลยอยู่เน้องแกก็ประทอดเสื่อเฉยๆปะ่คประโซหุ่นเน่เดี๋ยวป้าไปโซ่สองคนพอแล้วเออไปมันจะเป็นโซนเป็นโซนนะพี่น้องเนาะโซนอะโซนวัตถุดิบโซนอาหารดิบโซนอย่างขายเครื่องอื อยากมาทุเรียนพี่น้งองเฮ้เ,เ,เจิ้มไปเลยอะเล่มอจิ้มไปเลยเลือด,ดจิ้มเล้อดจิ้มหนึ่จะเป็นโซน,น,น,นอ่าโซนพักเนาะระหว่างกางเน,งน,งนา,พานะพี่น้งนงองโซนขายพักเนาะพี่น้องอะเล่มอใครเอาพี่คนใครนะเอาพี่ใหญ่เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ

ตั้มตั้มตั้มตั้ไปพี่นังเลาสื่อเครืงสื่อองเนาะพี่นงตอนนี้คำแสงกับชิมาสื่อขไมเนียพี่นงสื่อข้ไมเนี่ยเนาะอาจากบาทเลยอาบาทนึ่งบ่มาปะ เงานแกสอบมามาเลือกเอานนิเอาอะไรเลือกเอาเงินโอ้เงินเลยใหญ่ใหญ่ซื้อเงินไหนมเออเดิมมื่อนี้ก็ผลซีห้ยคบอมีเงินื้อเลยก็ซื้อซอยไฮเลาบ่เอาซอยไเลาแน่เลยเร็แล้วแงกันีเลยเอาดาตัวพูน่เอา พ okay. ี่น right. okay, ้อ oh งีซ right. right. ื้อให้กับว่าอันนี้เอาไปื่เอไหเกะมร็วต้งูดให้น้องกนเนาะแต่กะว่าทีซื้อให้เนี่ยพี่น้องไปดูบางได้เนาะเพียงได้ทั้บ้านย่นัานกวงจะมีโต๊ะเป่ามาเตียงกัได้เบิดเด้อ ไ่เะเน้งหนนี้าหม่เาอาะ้้ยน้าพี่น้องท่านเมาเราซ้อเราซื้อเพ่แงงเลยพี่น่องต้นนี้เกาะเท่าได็้นี้กาะเท่าไนหนี้สามสิบเมตร

จินได้สีอะไสีสินในเมนะรองพื้นเป็นาะไ้องเส้นสีบนน้อพี่น้องตอนนี้ก็มาแลอวแงพี่น้องเนาะเออเกิดมันเสือลำถ่างกันได้ เจอมาดาวซื้อหอยน้ำส่วนสินเม่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวสิบมไหนยังเบิ่งพี่น้องอยู่รถเนาะซื้อไใบอยู่รถเนาะอันนี้ก็ถือแย่งกันกบขว้างไอเละเอาก่อใหญ่เนาะสองก่อก็ถืออยู่สองแสนสี่สองแสนสี่ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณอ่าห้าร้อยเนาะสี่ร้อยเนาะสี่ร้อยป้ายเออประมาณสี่ร้อยป้าย เขาขายเครื่องแกงชนิดนึงนะอืมอันท่องใด้ซาวเขาว่าอันตรงขามกับตลาดที่เขาขายยาเขาผีอันนั้นเขาผีอันซ้ำซ่าอยังค่ะนะผู้อยู่บ่งาับายานเลยกาแฟเขาว่าโอ้เป็นกาแฟเหรอเออกาแฟเขาผีเขาผีอยังสักอย่างนี่ล่ะมีมุมตัวนี้ปีนหนาใส่ของกันที่ดินเขาดินซุกแต่ว่าเราขายมันเดือนนะเเต่ว่า ตลาดมันเป็นอันาดซุ้นใหญ่เลย大姐ข้างมากตะวห้องมองเข้าก็พี่น้องร่างจากที่พากันเลาะตลาดเมื่อยหิ้วเข้าพี่น้องเนี่ยคเขาคุณดีจะได้พี่น้องเมียกำแพงนอนเหลืองโมนดีเลยพี่น้องแต่ว่ามานั่งกินในแป๊บเดียวพี่น้องเริ่มคุณอยากอนา,าเปย์เลย คุณเลยอยากไปไปมากินไม่ได้ดีอะไรเมื่อกี้กาแฟตลาดซื้อเครื่องของแล้วเรียบร้อยน้ำผึ้น้องอันนี้กาแมาไปกินเข้าวนะข้าแล้วก็ะสอบเมื่อพี่น้องมาสื่อแล้วก็สื่อโทรศัพท์นานน้ำน้องกระดีกรไดีไทยเบิ้งพี่น้องโทรศัพท์เนาะสื่อนานสื่อแล้วท้งคนที่ขานกัน เอาพื้นดีดไว้เออดีไวทุททไมู่ไม่ด่ายาายน้าน้าออกานิกาไปทุกอกันนีพี่หนาตอนรกพี่หนิกาที่ใดปิดอะไร่าจหกน้